สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มหนึ่งนะคะ จะมานำเสนอการทดสอบการวิเคราะห์ของขนาดมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบโดยผ่านการร่อนตะแกรงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ หนึ่ง เครื่องชั่งมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบค่ะ สอง ตะแกรงร่อนมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบค่ะ สาม เครื่องร่อนตะแกรงมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบค่ะ สี่ เตาอบค่ะ ห้า ถาดโลหะค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทดลองนี้ เพื่อหาขนาดคละของมวลรวม ขนาดใหญ่สุดของมวลรวม และค่าโมดูลัสความละเอียด โดยคุณสมบัติเหล่านี้มีผลต่อคุณสมบัติของคอนกรีต
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการเตรียมหินและทรายก่อนการทดลอง เริ่มจากการที่เราเตรียมหินมาร่อนผ่านตะแกรงเบอร์สี่นำมาชั่งให้ได้น้ำหนัก สิบสอง กิโลกรัม ส่วนทรายนะคะ เริ่มจากการที่นำทรายมาร่อนผ่านตะแกรงเบอร์สี่ หลังจากนั้นนำทรายที่ได้มาร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ ห้าสิบ โดยที่นำส่วนที่ค้างแยกไว้แล้วนำส่วนที่ผ่านตะแกรงเบอร์ ห้าสิบ มาร่อนผ่านน้ำในตะแกรงเบอร์ สองร้อย โดยจะทำให้มีน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กรัม หลังจากนั้นนำไปล้างให้สะอาดแล้วนำเข้าอบ
นำหินที่มาเตรียมไว้แยกเป็นสี่ส่วนแล้วนำสองส่วนที่อยู่ตรงข้ามกันไปชั่งน้ำหนักให้ได้ห้าพันกรัม จากนั้นให้ถอดถาดที่อยู่ในเครื่องสีบมาชั่งน้ำหนักทั้งหมดแล้วบันทึก จากนั้นนำหินที่ได้เตรียมมาเทลงไปแล้วรอ สิบห้า นาที จากนั้นให้ถอดถาดออกมาชั่งน้ำหนักแล้วนำกลับไปใส่เครื่องสีบต่ออีกหนึ่งนาที ถ้าน้ำหนักไม่เกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ให้บันทึกผล นั้นให้นำหินที่เหลือจากการแยกสี่ส่วนมาทำซ้ำแบบเดิมแล้วจดบันทึกผล
นำตัวอย่างที่อบแห้งแล้วมาแบ่งเป็นสี่ส่วนดังรูป จากนั้นเก็บตัวอย่างสองส่วนที่อยู่ตรงข้ามกัน เพื่อให้ได้ตัวอย่างที่คละขนาดกัน การชั่งน้ำหนักมวลรวมละเอียดจะใช้น้ำหนักมากกว่า สามร้อย กรัม และทำการชั่งน้ำหนักของตะแกรงร่อนแต่ละขนาด ตะแกรงที่ใช้ในการร่อนมวลรวมละเอียดจะใช้เบอร์ สี่ แปด สิบหก ห้าสิบ หนึ่งร้อย และ สองร้อย จากนั้นทำการร่อนโดยใช้เครื่องจับเวลา สิบห้า นาที เมื่อครบเวลาให้ทำการชั่งตัวอย่างที่ค้างบนตะแกรง และทำการร่อนต่ออีกหนึ่งนาที แล้วนำตัวอย่างที่ค้างบนตะแกรงแต่ละตะแกรงมาชั่งอีกครั้ง
เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้น้ำหนักตะแกรงแล้วก็น้ำหนักตะแกรงบวกกับน้ำหนักทรายที่ค้างอยู่ในตะแกรงออกมานะคะ แล้วเราก็จะมาคำนวณหาน้ำหนักค้าง ซึ่งน้ำหนักค้างนะคะ จะได้จากน้ำหนักตะแกรงบวกน้ำหนักทรายนะคะ ไปลบกับน้ำหนักตะแกรงก็จะได้เป็นช่องนี้ออกมาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาร้อยละค้าง ซึ่งร้อยละค้างนะคะ จะได้มาจากน้ำหนักค้างนะคะ ไปหารกับผลรวมของน้ำหนักค้างแล้วทั้งหมดมาคูณหนึ่งร้อยนะคะ เช่น ลบศูนย์จุดสี่นะคะ หารกับ สี่เก้าสี่จุดเก้านะคะ แล้วก็ไปคูณหนึ่งร้อยนะคะ เราจะได้เป็น ลบศูนย์จุดศูนย์แปดค่ะ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมาเป็นร้อยละค้างค่ะ ต่อไปเป็นร้อยละค้างสะสมนะคะ ร้อยละค้างสะสมเราก็จะนำ ช่องนี้นะคะ เป็นศูนย์นะคะ ในช่องแรก แล้วก็จะนำไปบวก กับช่องข้างล่างนะคะ ก็จะได้มาเป็นช่องนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นร้อยละผ่านสะสมนะคะ เราจะตั้งช่องแรกเป็นหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะนำหนึ่งร้อยนะคะ ไปลบกับช่องนี้ ก็จะได้ ช่องนี้มาค่ะ เมื่อเราหาทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะได้ร้อยละค้างสะสม ซึ่ง นำซึ่ง ใช้จากตะแกรงเบอร์สี่ถึงเบอร์หนึ่งร้อยนะคะ มาบวกกันก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะคะ แล้วเราก็จะนำมาหาโมดูลัสความละเอียด จากหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หารหนึ่งร้อยค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดแปดแปด ค่ะ ซึ่งการคำนวณนี้นะคะ ในมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบใช้ สูตรเดียวกันค่ะ